ถั่วอบอะค่ะมันอาจจะเป็นสินค้าที่ดูธรรมดาแต่จริงๆมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้แบบถึงเดือนละ2ล้านบาทเลย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาออกไปส่งสินค้าเองเนาะถ้าเกิดแป้งปูนต้องออกไปส่งเองเนี่ยต้องขับรถหาที่จอดรถติดมีค่าน้ำมันอีกเราสามารถเรียกให้พี่เคอรี่อะค่ะเขาเข้ามารับสินค้าฟรีถึงที่โรงงานได้เลยจะบอกว่าเมื่อก่อนนะคะตอนที่แป้งปูนขายได้ไม่เยอะมาก1กล่องเนี้ยแป้งปูนก็ขับรถออกไปส่งที่ช็อปของเคอรี่แต่พนักงานเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคอรี่เขามีบริการเข้ารับฟรีนะ1กล่องเขาก็เข้ามารับให้ไม่ต้องเกรงใจเลยแป้งปูนก็เลยแบบอ๋อจริงเหรอคะถ้าอย่างนั้นก็คือดีมากๆมันจะได้ประหยัดเวลาเราด้วยก็เลยหลังจากนั้นก็คือเรียกใช้ให้เคอรี่เข้ามารับตลอดเลยค่ะ แป้งปูนเคยเป็นแอร์อยู่ที่สายการบินตะวันออกกลางแห่งหนึ่งเนาะแล้วที่ตะวันออกกลางค่ะเขาก็ชอบกินถั่วกันเยอะมากเรากลับมาอยู่ไทยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างก็เลยเลือกที่จะทำเป็นถั่วดีกว่า ตอนนั้นใช้เงินลงทุน 3,000 บาทค่ะใช้เตาอบที่บ้านแล้วก็เอาถั่วมาแล้วก็มาลองอบกันเองตอนนั้นเริ่มปี 2020 ก็ 3 ปีเกือบ 4 ปีแล้วค่ะ นี่จะเป็นเตา convection นะคะ การหมุนของอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยมันจะคงที่มากกว่าเตาอบเบเกอรี่ทั่วไป ถั่วมันจะกรอบกว่าค่ะ พอเราอบถั่วจากห้องนู้นและทิ้งให้เย็นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะถูกลากมาห้องนี้เพื่อที่จะมาคัดแยกอีกทีนึง เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ถั่วที่แบบเม็ดสวยๆเต็มๆจริงๆ คือตอนแรกอะแป้งปูนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรทำออกมาเป็น 50 ห่อห่อเล็กด้วยค่ะแล้วก็ขายใน Facebook ตัวเองพอขายหมดก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราทำต่ออีกสักล็อตแล้วกันรู้สึกว่ามันไปได้รู้สึกว่าคนชอบ feedback ดีคนแบบว่าอยากให้เราทำรสชาติให้มันหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าตลาดมันก็ต้องการถั่วที่อบสดใหม่แล้วก็อร่อยๆแบบนี้ ยอดขายปัจจุบันนี้อยู่ที่เดือนละ2ล้านบาทค่ะถ้าเกิดเป็นอย่างวันแคมเปญ Double Digit Day แบบ 11 11 12 12 อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 400 แล้วแต่ แป้งปูนรู้สึกว่ามันจะมี 3 ปัจจัยหลักๆสำหรับแป้งปูนที่ทำให้เราขายดี ปัจจัยแรกคือแน่นอนแหละว่าสินค้ามันจะต้องเป็นสินค้าคุณภาพ ลูกค้าทานแล้วก็ต้องติดใจต้องอร่อย นอกจากสินค้าคุณภาพแล้วแป้งปูนรู้สึกว่าการที่แป้งปูนทำเป็น personal brand marketing เยอะๆ ให้ลูกค้าเห็นหน้าให้ลูกค้าจดจำหน้าของแป้งปูนได้ ถ้าสังเกตแป้งปูนจะเอาหน้าตัวเองลงในโซเชียลมีเดียบ่อย ลูกค้าแบบเห็นหน้าเราจำได้ พอไม่ว่าแป้งปูนจะออกผลิตภัณฑ์อะไรออกมารสใหม่ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับถั่วเลย ลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจ แล้วก็อย่างที่ 3 เลยก็จะเป็นระบบการบริการหลังบ้าน ขนส่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แบบให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราส่งได้ไวลูกค้าได้รับของไวลูกค้าก็จะ happy พอลูกค้า happy แป้งปูนเองก็ happy ด้วย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาออกไป ส่งสินค้าเองเนาะถ้าเกิดแป้งปูนต้องออกไปส่งเองเนี่ยต้องขับรถหาที่จอดรถติดมีค่าน้ำมันอีกค่าอะไรอีกเนาะเราสามารถเรียกให้พี่เคอรี่อะค่ะเขาเข้ามารับสินค้าฟรีถึงที่โรงงานได้เลยไม่ว่าจะกี่ชิ้นเขาก็เข้ามา1ชิ้นเขาก็เข้ารับจะบอกว่าเมื่อก่อนนะคะตอนที่แป้งปูนขายได้ไม่เยอะมาก1กล่องเนี้ยแป้งปูนก็ขับรถออกไปไปส่งที่ช็อปของเคอรี่แต่พนักงานเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคอรี่เขามีบริการเข้ารับฟรีนะ1กล่องเขาก็เข้ามารับให้ไม่ต้องเกรงใจเลยแป้งปูนก็เลยแบบอ๋อจริงเหรอคะถ้าอย่างนั้นก็คือดีมากๆมันจะได้ประหยัดเวลาเราด้วยก็เลยหลังจากนั้นก็คือเรียกใช้ให้เคอรี่เข้ามารับตลอดเลยค่ะคือราคาเท่ากับเวลาเราไปส่งหน้าร้านเลยมันก็เหมือนช่วย save เราตรงนี้ไปได้ด้วยค่ะมันง่ายมากมันจะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า KerryExpress อะค่ะเราก็แค่เปิดแอปพลิเคชันค่ะเราก็สามารถทำการนัดหมายเวลาให้ Kerry เข้ามารับได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ Kerry เขามีบริการเข้ารับฟรีถึงที่โรงงานเลยด้วยก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายมากๆค่ะ